โอ้หนทางก็บ่น้อยรถก็บ่หลายเนาะก็จักสิว่าจั่งใด
อืม ทางมันขยายบ่ได้ แต่ว่ารถมันเพิ่มขึ้น
อืมอ่าจอดอยู่เทิงอ้าวคือว่าเพิ่นบ่ให้จอดอยู่เทิงมันบอกข่าว
อืมจอดบ่มีบ่อนจอดจักสิเฮ็ดได้ได
อืม เอ้าอันรถจักรจอดอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่เอ่อคนมานิยมกินเบียร์เบียร์จอกหนึ่งห้าพันกีบนะ
อ๋อ มันมันมันถือ
จอกหนึ่งห้าพันกีบ
มันถือว่าจังหวะคนมานิยมกิน
มันถือ
อ่า
แล้วก็ฝรั่งอหย่างมานักท่องเที่ยว
อ๋อ
แต่ที่จริงแล้ว มันก็บ่ถูกดอก แต่ว่ามันเว้าห้าพันนี่มันเป็นดึงดูดจิตใจเนาะเอาจอกแต่แก้วหนึ่งมาเย็นมันก็ได้สองจอกสินะ
<laughs> เออ อืมบาดนี้
เออสองสามจอกประมาณสามจอกเอาเห็นว่าจอก
บาดนี้แก้วบาดนี้แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งเย็นได้สามจอก
บาดนี้แก้วแก้วหนึ่งจักพันบาดนี้
แก้วหนึ่งก็ตกอยู่สิบห้าพัน
เอ้า
สรุปมาแล้วมันก็บัดนี้จะจะเห็นมันถูกเขามาได้เงินนำของแก้มบัดนี้นะ
<laughs> เอออ๋อ
เออเอาเกิดว่าจานบักทั่วซะจานน้อยๆสามพันแหน่มันก็ได้เลยเด้
อืม อืม แหน่มันเอานำมานั่น
เออมันเออ มันเอาค่าเบียร์ทอทึน
อืม
เออบัดนี้เจ้าห้าพันกีบเนาะโอ้ไผก็จากมาเห็นบ่คนมานั่งหลายเด้ยามมื้อแลงจุ
มันก็เป็นอ่า
เทคนิคการขายเขาอ่าเขาการตลาดเขา
เอ่อเทคนิคการขาย อืมการตลาดบัตรยังคนนี้
อันนี้วะอันนี้เป็นวัดอันน่ะอ่าอหย่างก็วัดมีไซ
มันไม่ใช่
เออมีไซมันมีห้านอาหารฝรั่งอยู่นี่แซ่บได้ถ้ามันเจ้าบ่ได้อยู่ตอนเช้ามันมีสลัดอย่างนั้นราคาก็บ่แพง
อืม
ประมาณเซตหนึ่งก็ม่องสี่ดอลอันมีไข่ดาวสองอันมีผักมีข้าวจี่อหยังให้กาแฟให้ เจ้าก็กินกาแฟอยู่ว่าถาม
บ่บ่ได้กินกาแฟ
โอ้
บ่ได้กินกาแฟมา
ข้อยก็เซาโดนแล้วเด้ข้อยก็ไม่กินโอวัลติน
ตั้งแต่บ้านมันก็ดังมาบ่ได้กินกาแฟน้ำเป๊ปซี่อิหยังบ่ได้กินนะ
โอ้เด้ ว่า
โซดาโซดาน้ำน้ำจุด
ข้อยโบนี่ก็บ่กินนะ
น้ำจุดกินอยู่
อืมแต่เฮานี่น้ำน้ำหวานเฮาบ่กินอยู่แล้วเนาะ
มีหยังนี่ขึ้นใหม่นี่
อันนี้ว่า
เออ
โรงแรม
โรงแรมว่ะ
อืม
โอ้โต
โรงแรมเซ็นทาราต่อไปก็แม่นอีบิส
เซ็นทรา
โรงแรมอีบิส
อ๋อไอเบสโฮเทลก็มี
อีบิสนี่มีมีหลายเด้ทั่วโลกมีอยู่ได้เอออีบิสอันนี้ก็อีบิส
อ๋อมีตัวโรงแรมบิสอ่าฮะ ราคาเพิ่นก็อันนั้นน่ะ
ค่อนข้างสูง
พวก
แต่ว่าเขามีอันนั้น เขาฮ้องว่า เขามีแขกของเขาอยู่แล้ว
บ่แล้วอันนั้นน่ะคัน
เออ มันมาส่งมาโลดเวียงจันทน์มันก็มาอีบิสเวียงจันทน์แม่นบ่ล่ะอันนี้สถานทูตบรูไน
เอออันนั้น โอ้
กว้างเด้
เอองามเนาะ
เออ
สถานทูตบรูไน
เออ ตัวนี้ละแม่นหอคำหอสำนักงานประธานประเทศอะนะ
เออ
เจ้าห้องหอคำเดินมันกว้างเลย
อืม โอ้ผู้สาวฝรั่งนุ่งสิ้น
อืมบัตรคนลาวนุ่งส่ง
เอาคนลาวนุ่งส่งมันมาเปลี่ยนกันคักแต่กูบัดนี้
อันนี้หอคำ ทำเนียบทำเนียบ
ทำเนียบรัฐบาลมัน
ทำเนียบขาวบ้านเจ้าน่ะ
ทำเนียบขาวมันบ่โอ้
เออ
อืม
มีวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
แก้วจะ
หอพระแก้ว
จืออยู่
เออจือๆอยู่
หอพระแก้วทางเข้าเพื่อนนั่นเข้ามาเที่ยวก็จะกับบูรณาทาสีใหม่กับน้ำ
อืม เออแม่นๆๆๆทาสีใหม่ตัวนี้
งามเนี่ย
อืมตะกี้มันอยากออกลำเลย
อ่า
อืม
แปลงใหม่
ทาสีทาสีคำก็งาม
เดี๋ยวก็สองใหม่คนก็ให้คนมาเที่ยวมันหยัง
เออมันเป็นหน้าเป็นตาบ้านเมืองเด้คนมาเที่ยวมาเบิ่งกัน
แล้วต่อไปก็เป็นห้องหมอมโหสถ
อืม
เอออันนี้เป็นตึกเก่า
โอ้อันนั้นบ่เขาสร้างใหม่นะ
อันนั้นเป็น
เออ
มันนั้นเป็นตึกใหม่อันนั้นเป็นรัฐบาลจีนช่วยสร้างหกร้อยห้องเด้
โอ้ฮอดบ่
ฮอดมันยาว
แม่นว่ะ
เออมันฮอดหกร้อยห้อง
เอาไปฮอดว่ะ
มันกว้างไปพุ่นเลยอ่า สะอาดถึกรักอนามัย
ฮอดบ่หกร้อยห้อง
ฮอด
นี่เด้
เออมันยาวไปเด้ ไปฮอดจำน้ำของพุ่น
อืม
เอ้ยมันก็ยาวเห็นบ่
อืม
ยาวไปยาวไปเบื้องนี้เด้
Patient Lobby
อ่าแล้วก็นี้เด้แล้วก็ไปพุ่นยาวลงไปพุ่นเด้
โอ้ เออโอเคอาจสิฮอดก็จะแม่นความ
หกห้าหกสั้นพุ่นที่
เออ มีอะไรกัน
นี่ก็วัดเก้ายอด นี่ก็วัดเก้ายอด อันนี้ก็หอรักเมือง
หอรักเมืองนี่มันเพจใหม่ปะ
เฮ็ดดนเติบตอนสร้างหนทางนี่เด้
อืม
พอกระเจ้าขุดเทซื้อธรรมดาหนทางมันอยู่พุ่นไปแล้วไปขุดเห็นหินเห็นอย่างเก่าๆที่เป็นรักเมืองกันเลยไม่เห็น
เออก็เลย อืมก็เลยเฮ็ดเป็นหอหอรักเมืองเลย
อยู่นี่เลยแต่นะ
โอ้ก็ใหญ่ตัว เพื่อให้คนเขาไปชมไปยังมันมีหยังมันอยู่ไหน
มันก็มีนะ
โอ้เอามาซื้ออันนี้ลงมาที่เนาะ
มีดอกไม้อยู่อ่ะ
มีที่ อันนี้ขายหมักเบงขายดอกไม้ขายสารพัด มีกับข้าวพวก
หรือว่าเฮาแต่บักเบ่งกันแล้วเนาะ
เอาหมักเบงก็ได้
เออ
กับปลาเทียนกับหยังสินะ
บ่เทียนมีแล้ว
เทียนมีแล้ว
เออเทียนมีแล้ว
อืม
เอาแต่บักเบ่ง
เออเอาเอาหมักเบงนี่ก็ได้
เอาเอาเก้ากาบเอาคู่หนึง บ่บ่เอาเอาแต่บักเบ่งก็พอเออเพราะว่าเอาไปใส่ถาดธูปเทียนน่ะมีเบิดแล้วแหละ
เออธูปเทียนให้แม่ลำเนาะ คู่หนึ่งสามสิบ คันเอาหนึ่งเด้ อันหนึ่งห้าอันหนึ่งสิบห้าวะ หรือว่าขายเป็นคู่อย่างเดียว อืม
บ้านแถวนี้บ้านนายบ้านอยู่ตรง เออ บ้านในบ้าน
มะกล้วยเพิ่นก็มาขายอย่างนี้ ข้าวก็มาขาย เครื่องสังฆทาน ได้บ่ไป
แถวนี้ เขาเจ้าขายหลายเพราะว่า
อืม
อันนั้นมันวัดศรีเมืองเนาะ
โอ้วัดวัดเมืองไปนำมา
เออ เออก็น่าแล้วคนมา
เอ
มาบูชาอย่างนะ
อ อืม โอเค